สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราจะมาจุ่มเสื้อคอเต่านะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้จุ่มนะ เพราะว่ามีหมดแล้วนะคะ มีแค่ตัวนี้ที่จะเข้ามาใหม่ ล่าสุด แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใส่ แต่ว่ามีคนแบบอยากรู้นะคะว่าจะหมดกี่เพชรนะ เพราะว่าแบบบางคนรอมานานมากเลยนะคะ ว่าเสื้อคอเต่าจะกลับมา พอกลับมาเกิดอะไรขึ้น เกิดความที่ว่าเสื้อธรรมดานะคะ นี่เราดูกับอีก ID เทียบกัน เสื้อธรรมดา 2 ตัวนี้นะคะ 329 โทเค็นน่ะทุกคน นั่นแปลว่าเสื้อใหม่ 200 คือเอาอันใหม่มาราคาถูก อันเก่าไปราคาแพง เหมือนแบบอัดแรเหรอ ทำให้มันแรใช่ไหมทุกคน ก็นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาจุ่มให้ดูนะคะ เราจะจุ่มเป็นเสื้อใหม่นะ 249 โทเค็นนะคะ แล้วก็ที่เหลือทุกคนอาจจะต้องไปดูกันนะว่าความแตกต่างเนี่ยมันแตกต่างเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะประมาณให้ว่าสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะจุ่มเลยละกันนะคะว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีไม้แขวนนะคะ ไม้แขวนนี้มาจากตลาดมืดนะคะ แบบตลาดลดราคานะทุกคนที่จะมาแบบลดราคากี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ เราแนะนำนะว่าให้ทุกคนซื้อไว้นะคะวันหลัง เพราะว่าถ้ามาตู้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรก็แล้วแต่ มันจะคุ้มมากๆเลยถ้าเราซื้อเก็บไว้นะคะ อันนี้คือเราก็ซื้อดองไว้ ส่วน 53 โทเค็นที่มีอยู่อันนี้คือเราก็ซื้อดองไว้เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามีแล้ว 53 โทเค็นเนาะนะคะ แล้วเราจะสุ่มต่อนะ ก็เดี๋ยวทุกคนไปคิดกันละกันนะว่าแบบจุ่มนึงนี่มันออกประมาณเท่าไหร่นะคะ จุ่มนึงมีเท่าไหร่ 10 อันนะคะ 10 อัน ซึ่ง อ๋อ ออกแบบเสื้อนะคะ จะไม่ค่อยออกแบบโทเค็น จริงๆก็เอามาใส่แบบเก๋ๆกู๊ดๆได้นะ แบบ 24 ชั่วโมงเนาะ ก็คือแบบน้องเขาจะออกแบบเป็นเสื้อนะคะ โทเค็นก็ประมาณ 1-8 นะคะ 1-8 โทเค็น ไปค่ะ เราจะลองจุ่มให้ดูเลย ตรงนี้เลยทุกคน นี่ ถ้าเป็นสีนี้จะเป็นเสื้อ จริงๆมันมีโอกาสออกถาวรปะ ไม่แน่ใจนะทุกคน อาจจะมีโอกาสออกถาวรนะคะ แต่น่าจะยากปะ ลด 25% 7 วันแรกด้วยนะทุกคน ก็รีบไปจุ่มกันนะจ๊ะ นี่ นี่ ใช้ 249 โทเค็นนะ เดี๋ยวเราจะจุ่มไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าใช้ทีละ 60 เพชร 60 เพชรเนาะ แล้ว 1 ออกเยอะมากเลยนะ นะ 1 2 นี่มาแบบเยอะอะ 8 ไม่มีเลยนะ เนี่ย 1 ล้วนเลย มี 2 อันนึง โอ้ ทุกคน เกิน นี่ นี่ 100 กว่าแล้วเมื่อกี้เห็น นี่ นี่ 134 ละ เราใช้ 200 เท่าไหร่นะ 249 <laughs> ต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาเทียบนะทุกคน เพราะว่า ID นี้แบบมีแล้วนะ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ เสื้อคอเต่านะ ถ้าคนดูไม่แบบไม่อยากรู้อะว่าแบบหมดเท่าไหร่ เราก็จะอาจจะไม่เอานะ แต่แบบอยากจุ่มให้คนดูรู้นะคะว่าหมดประมาณเท่าไหร่ ต้องเตรียมเพจไว้ประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้ สำหรับคนที่อยากได้นะ เพราะว่านานๆทีเขาจะกลับมานะ พวกชุดพวกนี้แบบว่านานๆทีจะกลับมาอีกครั้ง แต่ชุดแปลกๆนี่มาบ่อย <laughs> ชุดแปลกๆนะคะ มาบ่อยมาก ใกล้แล้วค่ะ นี่ 224 ละ ใช้ 249 อีกหน่อยนึงนะคะ น่าจะอีกครั้งหนึ่งเอาอยู่ปะ <laughs> นี่ อุ๊ย อาจจะยัง 243 แล้วทุกคน ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ มา พร้อมแล้ว ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคิดให้ดูนะคะว่าเสียเพชรไปเท่าไหร่ แล้วคนดูก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกนะคะ เพราะว่าเรามี 1 เลย เรามีโทเค็นอยู่แล้วด้วย แล้วก็ของคนดูจะแพงกว่าตัวนี้ที่เราสุ่มนะ นี่ค่ะ เสื้อก็จะประมาณนี้ล่ะทุกคน แต่งตัวก็อย่างนี้ล่ะ นี่เลย เมื่อกี้เราไปคิดมาแล้วค่ะทุกคน เราหมดไป 1,140 เพชรค่ะทุกคน 1,140 เพชรนะ ถ้าสมมติว่าทุกคนจะเอาเสื้อสีดำสีขาวที่ไม่มีลายนะคะ เราคิดว่าจะประมาณสัก 1,400 เพชร หรือ 1,500 เพชร เตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนดวงดีนะคะ ขอให้ออกแบบถาวรเลยนะคะ ใครที่อยากจุ่มก็อย่าลืมไปจุ่มกัน แล้วก็หมดตามนี้เลยจ้ะ
ตีไปแต่ขี้ก้างไอ้เหี้ย
<laughs> หุ่นในเสื้อผ้ามันยังอ้วนกว่า MK อีก
ไอ้เหี้ยอะไรโดนอะไรอะ
โดนยิงเนี่ย อบก็ไม่ถึง
ไหนวะ
มันสไลด์ไปด้านซ้าย ด้านซ้าย ซ้ายนะ ลังสไลด์ สไลด์ไปด้านซ้าย
เห็นแล้ว
เออ นั่นแหละ
มันยิงใครวะ มันยิงกับที่อื่นเหรอใครโหนมาวะ
อุ้ยมีคนมา มันมาแค่2 คนนะ
บ้านเรานี้มีวะ
อาจจะสไลด์มาอีกนะ
บ้านข้างหน้ามีบ้านข้างหน้ามี บ้านหน้ามีบ้านหน้ามีแต่ผมมี
มีตรงเนี้ยตรงสไลด์อะ
แต่ผมมี
โอเค
แต่ผมมีแต่ผมมี แต่ผมมี
โอเคเหรอ
แต่ผมมี แต่ผมมี แต่ผมมี
กำลังไป กำลังไป
แต่ผมมีมาดันมา
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
มาดันมาผมดันถอย ใครยิงกูวะ
พี่ยิงพี่ยิง
อ๋อเหรอ ตกใจได้ยินเสียงปืนกลางโอโน่เลย
<chuckles>
เลยไม่ทัน
พี่ยิงเองพี่ยิงเอง
เปิดเปิดปูเปิดเปิดปู ไปเป๊ะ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 ไม่โดนเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะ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 
อุ้ย
เดี๋ยวพูดเข้าไป เยอะ
ยิงข้างล่างก็ยิงพี่
มีตีน
อุ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ สวย
มีตีน
โอ้ไอวอลมันไม่ตั้งวะไอวอลหมดเหรอมาอีกแล้วมาอีกอย่าหลัง อย่าหลัง
เอาชูไม่ได้เอ้า
มีรู
ฮะ โอ้มันทะลุไอ้วอมา ไอ้แย่
มันเป็นรูหรือเปล่า
เออวันไปรู
เป็นรู ตรงพี่ก็เป็นรูเมื่อกี้
จุดหนึ่งวิเอาไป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  เกิดขาร้อยหนึ่ง
<chuckles>
เบ๊ะเบ๊ะเอ้าไม่เห็นเหรอ เพื่อนไม่เห็นนะ
เพื่อนตาถั่วเหรอ
โอ้โห ตัวเดียวชั้นสอง กำลังเก็บของพันยาอยู่ ลงไปชั้นหนึ่งแล้ว ไปชั้นหนึ่งแล้วรอเลย เอาไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วเพื่อนบีบอยู่ลงแล้ว ลงแล้วไม่ลงไม่ลง
เอ้า ไม่ลงเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมามันพันยาอยู่มันเจาะมันเจาะ ไปเลยไปเลยมันบางมันซากมันซาก มันบางมันบาง ลุมเลยลุมเลย มันซากมันซาก มันซากมาก ซากมากสวย
นั่งดูยาวๆนะพวก
เอ้าตายแล้ว
<chuckles> เธอมีคนมานี่ไง
เอ้า เพื่อไปที่อะไรตายโดนอ่ะ ปีนปีนเร็ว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 ปีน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  ปีนปีนไปไปไป ไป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  ไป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 ชิโก้ ยิง ขาดเดี๋ยว100 ไม่ได้
เหรียญไม่พออะ โหคนโคตรเยอะอะ
โดดไปเลย ไม่มีไม่มีปลอดภัย
จริงปะ
จริง
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
ทำไมพี่ได้ยินเสียงเท้าข้างบน
แค่กระตัวข้างบนไงยังไม่ตาย ปั๊บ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  เปิดระเบิดแล้วบ้าง เฮ้ย
แตกเป้นั่งดูยาวๆนะพวก
กันน้อง
โหดไหม
หิน ตาย
กูไม่ตายคน้กูก็ตายหมองอ่ะ
แล ว โอ้ยยาโรตีเลยวะ
<laughs>
ไรจ้า
ตลกอะ